เขาไม่ยอมที่จะเลิกดื้อ และเขาดึงดันที่จะกดกราฟให้ได้
ครับครับใช่ใช่ใช่ครับแต่ทีนี้ทีนี้ถามว่ามันมีข่าวดีไหมเรามีข่าวดีบ้างคือผมยังเชื่อโดยส่วนตัวนะบางคนก็ไม่เชื่อผมบอกว่าผมเชื่อว่าโรคนี้เกี่ยวกับฤดูกาลด้วย
โอเค
มันผมบอกมาตั้งแต่ตั้งแต่กลางปีที่แล้วว่าผมบอกผู้บริหารผมว่าอาจารย์ตอนนี้เราเวลาที่ท้องเราปล่อยเด็กสอนหนังสือไปเถอะ
ใช่เพราะเดี๋ยวฤดูหนาวมันจะกลับมา
โอ้โหเห็นไหมเขา
ก็ใช่อยู่แล้วฤดูหนาวเนี่ยมันมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตอนนั้นไปล็อกนานเกินไป
ก็รู้ ครับ
แล้วตอนนั้นควรจะเรียนให้เต็มที่เพราะเดี๋ยวฤดูหนาวมามันอาจจะต้องล็อกอีกรอบ
ถูก ซึ่งมันตรงเลยสุดท้ายมันก็ตรง
นี่ผมไม่ได้คนบ้าที่พูดประเด็นนั้นตอนนั้นนะแต่ว่ามันมีคนซึ่งไม่รู้หาเรื่องผมตลอดเวลาไม่งั้นอันนี้หลักการถูกต้อง
ครับ ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นฤดูหนาวมีผลครับแล้วก็จริงๆแล้วถึงไม่มีเคสที่ว่าเข้ามาทางพรมแดนที่ลักลอบเนี่ยเป้าหมายของรัฐเนี่ยคือตั้งใจจะเปิดเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้าอยู่แล้ว
ฤดูหนาวเนี่ยมันมาอ่าอ่า โอเค
ฉะนั้นจริงๆแล้วคือปลายปีก็คือที่ผ่านมาจนถึงต้นปีเนี่ยยังไงเราต้องเจอเชื้อแน่เพียงแต่ว่าพอมันเข้ามาแล้วสมุทรสาครเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดนึกว่าอยู่ๆมีเชื้อปุ๊บแล้วระบาดเจียวตุ้มเต็มเต็มไม่ใช่มันต้องอยู่ตรงนั้นมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนแล้วแต่ไม่มีใครเคยตรวจ
อ่า ไม่เคยตรวจพอตรวจเชิงรุกมาเลยเจอโอเค
อ่าใช่ครับฉะนั้นเอ่อถ้ามองว่าความโชคดีคือเป็นอะไรคือว่าถ้าเรายืดจนกระทั่งถึงประมาณเมษาได้
อืม
ความร้อนที่เกิดขึ้นอุณหภูมิที่เกิดขึ้นนะมันจะช่วยในการลดลดการแพร่ระบาดลงนั้น
มันช่วยมันช่วย มันอาจจะไม่ใช่ฝีมือรัฐบาลหรอกแต่ประเด็นก็คือว่าอุณหภูมิมันช่วยอ่า
ครับแต่ถ้าคุณยังไม่สามารถจะปกป้องชายแดนได้ยังไงก็ต้องเข้ามาเพราะโรคนี้มันเป็นโรคที่เป็น pandemic แล้ว
อ่า
ยังไงก็ต้องเข้ามานั้นยังไงคุณก็ไม่สามารถใช้ไอเดียเรื่องการเอาชนะโรคซึ่งตอนนี้กลับมาบูมใหม่แล้วไม่ว่าจะไทยชนะหมอชนะกลับมาอีกแล้ว
อ่า อ่า
คุณต้องพูดเรื่องไอเดียเรื่องการอยู่กับโรคอยู่ดี
อ่า
นั้นเพราะบอกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นไหมอาจจะดีขึ้นแล้วผมก็อันนั้นมันก็เร็วไปหน่อยที่ไปบอกเขาว่าเขาจะตรวจน้อยลงผมยังเชื่อเขาเขาจะตรวจเยอะขึ้นนะเพราะวันนี้ข่าวข่าวดีหลายอย่างคือเขาเริ่มเปลี่ยนวิธีการตรวจแล้วซึ่งเมื่อก่อนเราสายวิทยาศาสตร์เสนอมาตลอดเลยนะบอกว่าคุณอย่าเสียเวลาแค่ตรวจไอ้
อืม อืม
swab ที่ พี ซี อาร์ อย่างเดียวอันนั้นอันนั้นมันแพงแล้วมันทำได้น้อย
อ่าอ่าตรวจเลือด ฮะ ฮะ
ก็ จะมีคำว่า pool pool sample เนี่ยเราพูดมานานแล้วว่า
ครับ ครับ ครับ
คุณเอา sample หลายๆคนมารวมกันถ้าหมู่บ้านนี้เรารวมกันแล้วเจอใครสักคนหนึ่งก็ไปเล่นหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้ไม่เจอคุณก็ไม่ต้องเจอหมู่นี้อ่า
อืม อ่า แต่ แต่รู้อาจารย์เจษฎาผมพูดจริงนะแล้วผมผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเดี๋ยวเวลาผ่านไปเนี่ย ผมจะถูกพิสูจน์ว่าผมถูกต้อง ผมร้อยผมร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> โอเคได้ครับงั้น
พอเขาตรวจจริงๆเนี่ยแล้วก็ดูแอนติบอดีเนี่ยแล้วมันจะมีคนซึ่งมีแอนติบอดีเยอะมากเลย มันแปลว่าอะไรอ่ะ
ผม ผมอาจจะติดแล้วก็ได้ผมก็ผมก็อยากตรวจเหมือนกันนะเนี่ยผมอยากตรวจกัน
ก็ใช่ มันแปล มันแปลว่าอัตราการตายเนี่ยมันต่ำกว่าที่คิดกว่าที่คิดอีก อ่ะ
ครับงั้นก็
สมมติว่าคนมีแอนติบอดีมันเยอะกว่านี้อีกไม่ใช่แค่หมื่นนะที่ที่ติดเชื้อสมมติมีอีกหมื่นหนึ่งอ่ะ
ครับ ครับ
แล้วแล้วคนตายอยู่ที่เท่าเดิมแปลว่าอะไรล่ะ
ก็ถ้าจริงๆแล้วถ้าเราถ้าเราตรวจในพื้นที่ที่ระบาดชุกๆมากๆสมุทรสาครเป็นต้นนะครับหรือจริงๆถ้าคนคนควรจะไล่ตั้งแต่กาญมาด้วยซ้ำนะมันเป็นไปได้ยังไงที่อยู่แรงงานโผล่มาไม่มีใครเจอที่กาญที่ที่ระนองเนี่ยมันมันมีมันมีสิทธิ์
อ่า อ่าอ่า
เออถ้าโดยภาพรวมก็คงจะเป็นอย่างนั้นคือน่าจะมีคนที่ติดแล้วหายแล้วเยอะขึ้นใช่ครับแล้วก็ถ้ากลับมาตอบคำถามคุณปื้มคือว่าผมว่าสถานการณ์จะคลี่คลายประมาณเมษา
ถ้าตรวจเยอะจริงๆ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันน่าเสียดายตรงที่ว่าไอ้ไอ้ไอ้หลักการ common sense ที่เราคุยกันในรายการนี้ ผมคิดว่าคนไทยเนี่ยเขาพร้อมรับข้อมูลชุดนี้
ครับ
แต่ว่าฝ่ายซึ่งถืออำนาจเนี่ยเขาจะใช้นโยบายกดกราฟลูกเดียว
อืม ให้เป็นศูนย์ ไอ้รอบที่แล้วเนี่ย
อ่า คือกูคือเราจะกดกราฟ ส่วนผลข้างเคียง อะไรก็ว่ากันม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 ันใช้ไม่ได้ไง
คือคือกดกดกดกราฟแบบเมืองนอกที่ผมเล่าให้ฟังนะคือเขาทำกันนะครับคือเมื่อกี้เราพูดถึงค่า อาร์ naught จำจำได้ไหมครับ
อ่าอ่าค่า อาร์ naught อ่า
กดลงมาขึ้นไปสี่ไม่ไหวแล้วสาม สอง หนึ่ง หนึ่งจุดห้าโอเคเราอยู่กันได้แล้ว
อ่า อ่า
อย่างเงี้ยคือคำว่ากดกราฟ
โอเค
แต่ที่เขาทำกันมาตลอดและแนวโน้มจะทำต่อไปคือต้องเอาชนะฉะนั้น
เขาจะกดกราฟในตัวเลขยอดยอดติดเชื้อรายวันให้เหลือศูนย์
ไม่ อาจจะใกล้ศูนย์แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเอาต่ำกว่าร้อยแน่ๆ
อ่าโอเคผมยังมีความหวังอยู่ว่าเดี๋ยวทุกคนจะตั้งสติกันได้แล้วก็ทั่วโลกอ่ะมันจะเกิดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ global awakening <laughs> ความตื่นตัวว่าเฮ้ย มันมีเรื่องอื่นในชีวิตที่เป็นเรื่องสำคัญนอกเหนือไปจากไอ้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 โรคโควิดสิบเก้า
โควิด ครับ